เอาแสงทำอะไรเนี่ยฮะ เฮ็ดหยังหมดตูดม้านี่แสง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ คลิปนี้ก็ มาดูแสงถอนหางม้านะครับ แสงนี่ก็โปรเกาหลีนั่นเนี่ยนะ โอ้มีแต่คนมาจากเกาหลีหมดเนาะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะแสง
ละมอนได้น่ะ
เลมอนนาด้านะครับ ลิมอนนาด้า บ่จักว่าแปลว่าอีหยัง ซื้อมาแต่อาร์เจนตินาพู้ เดี๋ยว ดีที่มันถอนง่ายเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ ถอนเกลี้ยงเลยเนี่ย ตัวผู้หรือตัวเมียวะตัวนี้ ตัวเมีย โอ้ โอ้ละฟาจา โอ้ละเบาตี
ก็เสร็จบุ้งสบายดีไหม
<laughs> สบายดี เป็นหมอครับ หมอมาจากอาร์เจนตินา เพิ่งมาวันนี้ คนนี้เก่งนะครับ เก่งในเรื่อง เก่งเรื่องม้านะครับ เรื่อง ดูแลรักษานะครับ เดี๋ยวดูแสงถอนหางกันต่อเนาะ โย
อ่า
เอ๊
เล่นนะโว้ย
ส่งม้ามาแสงมาเนี่ย
อ่า มาช่วยกัน
โอ้ม้าซุมนี้มันซ้อมเนาะเพิ่งซ้อม ยังเล่นโปโลไม่ได้ครับพวกนี้ยังไม่ฟิตพอนะครับ ต้องซ้อมอีกหลายรอบนะครับกว่าจะเล่นได้
โลโลโล มาทอดเตรียมตัวครับมาทอดเตรียมตัว
โอ้
พ่นสเปรย์เยอะๆนะครับสเปรย์เยอะๆพ่นสเปรย์เยอะๆ
มาทอดเตรียมตัวนะครับ พ่นสเปรย์เยอะๆครับสเปรย์กันแมลงครับ มีม้าปล่อยแปลงด้วยครับ จะไปดูแสงพันขาก่อน อันนี้เป็น ตัวนี้เป็นเปล่ำหักนะครับตัวนี้ เป็นบังเหียน จะเรียกว่าปากแข็ง ก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นเปล่ำบวกกับ พวกตระกูลกักนะครับ อาจจะเป็น คล้ายๆกับครึ่งหนึ่งเป็นปากแข็งนะครับครึ่งหนึ่งเป็นปากอ่อนนะ แล้วก็จะมี บังเหียนอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นตระกูลกักนะครับ ตระกูลกักเขาเรียกว่า บีซากรานะครับตัวนี้เป็นบีซากรานะครับ ตัวนี้บีซากรานะครับ ตัวนี้ก็เปล่ำนะครับ เปล่ำหักนะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็เปล่ำหัก นะครับถ้าเป็นภาษาที่เขาเรียกกันภาษา อังกฤษนะ ก็เขาจะเรียกว่า เปล่ำ broken นะครับเปล่ำ broken นะครับ เดี๋ยวเรามาดู น้องใหม่ ใส่อานนะครับ ใส่เป็นแล้ววะอานนะ ใส่เป็นแล้วบ่
พี่เขายังไม่สอนเลย
ยังไม่สอนเลยบ่ โอ้ สอนแต่เก็บคอกบ่ วิ่งเลยเด้อมันนี่เด้อ วิ่งเลยตัวนี้วิ่งง่ายนี่นะ ตัวนี้วิ่งง่ายอยู่
เดี๋ยวเป็นอายเอ้ยว่าพ่อเรื่อยๆเรื่อง
วิ่งได้วิ่งได้ ไม่เป็นไร วิ่งถ้าวิ่งไม่ได้ก็เบรก วิ่งไม่ได้ก็เบรก แต่ดินต้องสอนดีๆนะดินนะ
ต้องว่า
ดีไม่ดีนะ ลูกศิษย์ดีไม่ดีเขาจะดูที่อาจารย์นะ ใช่ไหม
เกี่ยวที่เบียวชาติเลยเกี่ยวว่าแล้ว
อ๋อพูดถึงเรื่องสอนใส่บังเหียนนะบ่โอ้นึกว่าพูดเรื่องม้าวิ่ง อันนี้นะ ลองวิ่งดู นะ นี่ครูดินนะเนี่ยครูดิน มีลูกศิษย์แล้วครูดิน เดี๋ยวอาจารย์จะใส่ให้ดู เดี๋ยวอาจารย์ดินจะใส่ให้ดูลูกศิษย์ดูดีๆนะ <laughs>
ตอนกูว่าเอาหมากันตะว่าเด้ ให้คอนในเด้อ
นี่ ดูเอาดูเอาอาจารย์พูดไม่ค่อยเก่งอาจารย์บอก ดูเอา
ออกตอน
โอ้ยย้อนแสงเหลือเกิน ไปอยู่ข้างในเนี่ยอยู่นี่นี่เนาะ
ล้านเลย
อย่าถอยอย่าถอย
ขึ้นหลัง ปาดไปเที่ยว ว้าย จับนี่เด้อ
เห็นไหมครับเดี๋ยวจะให้ดู
ถ้ามันบ่อ้าปากนะเอามือ นิ้วโป้งหยิบมันให้มันมุดออก ใช่ ขั้นตอน อายกล้องเด้
ลูกศิษย์ดูดีๆนะลูกศิษย์นะ
ไม่ก็พลาดเอ็นน่ะอาย
เนี่ยเห็นไหม นี่ครับโซ่เขาก็จะล็อกไว้ที่คานนะครับ
2 นิ้ว
แล้วมันมีการปรับให้พอดีนะครับ บ่แม่นว่าใส่แล้วก็ใส่เลยเด้ มันต้องปรับปากพร้อม ปากก็ปรับให้พอดีตึงเกิน หย่อนเกินก็บ่ได้เด้อ ดูดินใส่อานก่อน โอ้ยภาพผู้อ่านก็แย่มเหลือเกิน
เฮ้ยครับอัดโหลด
ดูภาพกว้าง
พอดี ครับ นี่อยู่ข้างในนี่อยู่ข้างนอก
อาจารย์ดิน กำลัง ร่ายคาถา สอนลูกศิษย์ ครับ
ถ้าบ่มีลงได้ก็ เกาะเลย หูตัวนี้ ใส่ตัวนี้
เดี๋ยวมันดู
ย่ำที่ทอดนะ ทอดแต่ฝั่งเดียว ทอดตัวนี้ อ๋อนี้ทางคนไม่ต้องทอดคือตัวนี้ ก็ อย่าให้ได้คือเมื่อเช้านี้ทอดหมด
ทอดหมดเลยบ่
ก็ธรรมชาตินั่นแหละแต่ว่าอัน ให้เบิ่งซื้อๆให้มันเรียนซื้อ
เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันอยู่แบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า นี่ มันอยู่แบบนี้ครับ เวลาเราดึงมันจะ กดลิ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ลูกศิษย์ก็จ้องเหลือเกินจำได้ป่ะเนี่ยลูกศิษย์เนี่ย
แล้วก็เรียกว่า
เสร็จแล้ว เตรียมตัวรัดอาน นี่รัด มันจะมีเหมือนเข็มขัดนะครับ ดึงเข้าไป ดึงขึ้นไปแล้วก็ล็อกไว้ดึงขึ้นไปแล้วก็ล็อกไว้นะ ต้องเดินนิดนึงนะ เพราะว่าตอนเรารัดเนี่ย ม้ามัน เกร็งนะครับเกร็งไว้ทำให้เรารัดไม่แน่นนะครับเราก็ต้องเดินให้มัน หายใจออกนะครับแล้วก็รัดใหม่
พันให้มันแน่น ตัวลงไป
ดินส่งม้าบ่มานี่
อ่า
โอ้งั้นก็เตรียมให้น้องเขาก่อน มีเวลาอยู่ โอเค เรียบร้อยใช่ไหม เรียบร้อย
เดี๋ยวไปเอาหมวกก่อน
ไปใส่หมวกกันปะ ใส่หมวกเมื่อเช้านี่นะ เอาไว้ใส่
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนมา เดี๋ยวพี่ไปเอาหมวก หมวกเกลือโอเคมาได้
ว่า
ไม่ค่อยแช่ เดี๋ยวไปหมวกลมยาที่แช่
ไปขึ้นม้ารอเลย จูงออกไป จูงออกไปที่ทรายนะ เออ จูงออกไปอีก จูงออกไปอีก เอา ขึ้นเลย ดึงบังเหียนไว้ จับบังเหียนก่อน เห็นไหมมันเดินไปนะ บอกอยู่เมื่อเช้านะ เวลาขึ้นนะ ให้จับบังเหียนไว้ก่อน นี่แหละ อย่าดึง อย่าดึง อย่าดึงแรง อย่าดึงแรง เออ นิ่งๆ นั่นแหละ เดินมา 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 เลี้ยวมา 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 เตะ เตะท้อง ดันมือไปด้านหน้า ให้มันเดินมานะ เออ นั่นแหละ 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 สวย เดิน เดินวน เดินวนก่อนไป ลองเดินวน เดินวนก่อน เดินดูก่อน เดินวน เออ เวลาเบรกก็ดึง ดึงไป ดึงมาหาอกตัวเอง ดึงตรงๆ นะ อย่าดึงออกซ้ายออกขวานะ ดึงมาตรงๆ ถ้าเราดึงออกซ้ายออกขวา ม้ามันก็จะหันซ้ายหันขวา พอเราดึงมันอยู่ปุ๊บ เราก็พอ ถ้าจะให้มันไปด้านหน้านะ หย่อน เออ ดันมือไปด้านหน้าแล้วก็เตะท้องมัน นั่นแหละ เวลาวิ่งนะอย่าลืมเบรกเด้อ ถ้ามันวิ่ง มันวิ่ง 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 มันจะเร็ว เร็ว เร็ว เราคิดว่าไม่ได้ละ เราก็เบรก เบรกก็คือดึงมาหาตัวเองเด้อ เออ ค่อยๆ เบรกนะ ไม่ใช่ว่าดึงกระชากทีเดียวนะ ม้ามันเบรกแรงนะ ค่อยๆ ดึงให้มันค่อยๆ ค่อยๆ แล้วก็เบรก โอเค เดี๋ยวรอหมวกก่อน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอหมวกแล้วก็ให้น้องเข้าไปขี่ที่สนามทรอตนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ